นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่ถือว่าเป็นตัวสำคัญของเครื่องยนต์ในการจุดระเบิดในห้องเสื้อสูบ หากกล่าวมาขนาดนี้เพื่อนๆหลายๆท่านคงจะทราบแล้วว่าสิ่งที่กำลังจะพูดถึงคือหัวเทียน เชื่อว่าใครหลายคนยังไม่รู้ว่าหัวเทียนนั้นมีสองแบบคือหัวเทียนเย็นและหัวเทียนร้อน เพื่อนๆทราบกันหรือไม่ว่าในการใช้งานสองหัวเทียนนี้จะแตกต่างกันอย่างไรนั้น วันนี้ Car of Know จะพาเพื่อนๆมาหาคำตอบกันครับสำหรับการทำงานของหัวเทียนนั้นก็อย่างที่รู้กันว่าหน้าที่หลักของหัวเทียนคือการสร้างประกายไฟเพื่อจุดระเบิดในห้องเผาไหม้ ซึ่งการเลือกใช้หัวเทียนนั้นเราก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับประเภทการใช้งานด้วย เพราะถ้าเกิดเลือกใช้หัวเทียนผิดประเภทก็จะส่งผลเสียโดยตรงกับเครื่องยนต์ของรถของเราได้ และสำหรับเรื่องของความแตกต่างของหัวเทียนเย็นและหัวเทียนร้อนนั้นก็คือ หนึ่ง หัวเทียนเย็น หัวเทียนเย็นเป็นหัวเทียนที่ระบายความร้อนได้โดยง่ายอย่างรวดเร็ว เหมาะกับรถที่ทำงานหนักเดินทางไกลบ่อยๆ มีการใช้งานรอบสูง แต่ถ้าใช้กับรถที่มีการใช้งานที่เบา ด้วยประสิทธิภาพการทำงานที่ต่ำ อาจทำให้เครื่องยนต์เดินไม่ลื่น เครื่องยนต์เกิดอาการสะดุด รถเร่งไม่ขึ้นได้ สอง หัวเทียนร้อน หัวเทียนร้อนเป็นหัวเทียนที่ระบายความร้อนจากการเผาไหม้ออกไปภายนอกได้น้อย โดยจะสะสมความร้อนไว้ที่ตัวเองเป็นส่วนมาก จึงไม่เหมาะสมที่จะใช้งานกับเครื่องยนต์ที่ใช้งานหนักเป็นเวลานาน เพราะถ้าหากเครื่องยนต์ทำงานหนักๆนานๆมากแล้ว ความร้อนสูงขึ้น โอกาสที่หัวเทียนจะชิ่งจุดระเบิดก่อนจึงมีสูง และอาจส่งผลให้เครื่องยนต์เกิดสะดุดเดินไม่เรียบและเสียหายได้ รถที่เหมาะสมกับหัวเทียนประเภทนี้ก็คือ รถที่ส่วนมากจะมักใช้งานในเมืองเป็นหลัก หรือมีการเดินทางในระยะสั้น เหมาะกับรถที่เดินทางภายในกรุงเทพหรือเดินทางไม่ไกล ส่วนการเลือกใช้หัวเทียนนั้น ถ้าใช้หัวเทียนไม่เหมาะสมกับประเภทการใช้งาน หรือประเภทของเครื่องยนต์ อาจจะเกิดอาการหัวเทียนบอด ส่วนใครที่กังวลว่าหากจะต้องเปลี่ยนหัวเทียนอาจจะเลือกได้ไม่ถูก ในกรณีนี้ควรปรึกษาช่างผู้ชำนาญการ หรือศูนย์บริการของรถที่ท่านใช้บริการอยู่เลยครับ